สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ วันนี้อยู่ผมเลยเช่นเคยกับ game Grow a Garden นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเมล็ดนี้ครับผม Flare Melon นะครับทุกคนโอ้โหเป็นเมล็ดที่หน้าตาดูดีมากเลยนะครับนี่ฮะมีจุดๆนะฮะนิดหนึ่งก็วิธีการหาเมล็ดนี้ใช่ไหมครับเราต้องทำการปีนต้นถั่วขึ้นไปนะฮะแต่ผมจะไม่ปีนผมจะใช้วิธีการลัดเลยทางลัดเลยนะนี่โดดมาเลยดึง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 เลยฮะนี่ฮะ ปีนขึ้นมาเลยครับผมใช้ ID รองผมนะฮะในการเอาต้นพิเศษทอนเนี่ยปีนขึ้นมานะครับต้นนี้ผมมันใหญ่มากๆเลยก็เลยปีนได้ง่ายๆเลยนะฮะนี่ ปีนขึ้นมาแล้วปึ๊บ นี่ครับ แล้วเราก็มาดูตรงนี้เลยครับผมเอ้ยไม่ใช่ <laughs> นี่ฮะแล้วเราก็มานี่ครับผมก็คือต้องซื้อใน shop ของ friendship นะทุกคนก็คือเราต้องทำให้เพื่อนเราเนี่ยชอบเรารักเรามากๆนะครับมันก็จะขายให้เรานะฮะทุกคนประมาณนี้นะนี่โดยการที่เราใส่อาหารลงไปเยอะๆเลยปุ๊บ เพื่อนเราก็จะกินแล้วเพื่อนเราก็ชอบแล้วก็หลงรักเรานี่กินไปเพื่อนนะ นี่ครับเราให้อาหารเพื่อนเยอะๆเลยนะครับยิ่งอาหารขนาดใหญ่ยิ่งได้พอเยอะด้วยนะดีมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะโอเค แล้วก็มันสามารถเอามาครับต้นไม้พวกนี้ได้ด้วยนะครับนี่ ครับต้นนี้ได้ด้วยนี่เป็น willow berry นะครับ ตอนนี้ผมขาดแค่ไม่กี่อันก็จะรีวิวครบแล้วของ beanstalk อันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรากลับไปรีวิวกันเลยดีกว่ามา Flare Melon นะครับต้นแรกที่จะรีวิววันนี้ปุ๊บ โอเคนี่ หน้าตาประมาณนี้นะครับยังไม่เห็นหน้าเลย รดน้ำต้นไม้ก่อน จึ๊บ watering watering โตไวหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ดูทรงคงโตช้าเนี่ยดูแล้วเนี่ย <laughs> ไม่โตสักทีเลยอะดูดิ ยังไม่โตสักทีเลยอุ้ย อู้โอ้โตเป็นแบบเหมือนแบบ feeling คล้ายๆนี่ครับองุ่นครับทุกคนดูสิ โอ้ออกมาเป็นก้านนี้เลยเหรอเนี่ยรดต่อรดต่อรดต่อ โอ้แสดงว่าน่าจะ drop ออกมาหลายๆอันเลยนะครับ นี่ฮะมันมี3ก้านนี้แสดงว่าออกมาหลายผลแน่นอนครับ อุ้ยสวยสวยสวยนะเนี่ยเฮ้ยดูดิดูดีดูดีดูดีครับ เฮ้ยดูดีนะเนี่ยต้นนี้นะฮะดูดีนะครับ เดี๋ยวต้นนี้ผมยังไม่ตัดทิ้งนะผมจะวางไว้หน้าบ้านเลยนะเพราะว่าเนื่องจากว่าเดี๋ยวจะเอาไปทำเป็นของถัดไปได้นะฮะทุกคนนี่สวยเลยนะเนี่ยต้นนี้นะฮะ ปุ๊บโอ้โหดูสิ อันนี้ยังโตไม่เต็มที่นะครับโตเต็มที่จะเป็นไงเอ่ยมาดูกัน watering ลดไปเรื่อยปุ๊บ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  นี่ หน้าตาดูดีมากเลยครับ สวยงามครับเป็นต้นที่สวยงามเลยนะผมชอบเลยนะครับ โอเคนี่ถ้าได้ต้นใหญ่น่าจะสวยนะดูแล้วเนี่ยแต่ต้นใหญ่อาจจะดูแบบ มันจะดูเก้งๆนิดนึงนะประมาณนี้กำลังดีละ อุ้ยแล้วคุณแช่แข็งอันนี้ของ คุณเติร์ดโคจองมาแล้วนะครับผมเป็นช่อง YouTube ชื่อดังนะยูทูบเบอร์ชื่อดังคนติดตาม 100,000 sub เอ้ย 400,000 sub เลยนะ นี่โตเต็มที่แล้วครับตอนนี้นี่นะครับหน้าตาโตเต็มที่ประมาณนี้นะฮะนี่สวยงามไหมผมว่าใช้ได้เลยนะครับหน้าตาดูดีมากครับ นี่เลยนะฮะ โอ้ดูดี เดี๋ยวเรารอให้ผลออกมานะว่าจะเป็นยังไงนะฮะรดน้ำไปเรื่อยๆแล้วเราต้องปักสปริงเกอร์ด้วยเป็น basic นะครับ basic สปริงเกอร์ช่วยได้เยอะมาก ปักไปเลยปุ๊บปักอันเดียวก็พอนะครับปักหลายๆอันก็มีผลเท่ากับอันเดียวนะฮะเฮ้ยทำไมเซิร์ฟค้างอีกแล้วเนี่ย มันเป็นที่เซิร์ฟอันนี้แน่ๆเลยเซิร์ฟ B ผมแน่ๆเลยนะทุกคนเป็นที่เซิร์ฟ B อันนี้ของผมอันเดียวเลยเนี่ยเซิร์ฟ B ของเซิร์ฟรองผมเนี่ยอาจจะต้อง re เซิร์ฟนะเพื่อที่จะทำการให้มันแบบว่าลื่นขึ้นนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็รีเซิร์ฟแล้วนะเดี๋ยวเข้าใหม่นะฮะ นี่พอเข้ามาใหม่ปุ๊บสปริงเกอร์โคตรเยอะเลยทุกคนดูดิโอ้ยแหลกแหลกแหลกนี่กำลัง render ของอยู่นะตอนนี้ render ผักอยู่นะโอ้โหนี่สวนผมคือแบบอลังการงานสร้างมากแบบรกมากๆเลยนะ รอเลยนะครับรอผลโตนะครับหวังว่าจะไม่นานนะครับ ถ้าเกิดนานนี่เสียใจเลยนะเนี่ยเพราะว่าแบบเดี๋ยวก็ต้องไลฟ์สดอีกนะไม่มีเวลาเตรียมตัวอย่างอื่นเลยว่าจะอาบน้ำด้วยนะจึบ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 ลดไปเรื่อยๆจงโตจงโต จงโตไวๆเลยนะฮะ จงโตขึ้นมา เจ้าต้นไม้แห่งข้า รดน้ำรัวๆครับตอนนี้น้ำนี่คือหายไปเยอะมากเลยนะหลังจากแต่ก่อนมี 15,000 หรือ 14,000 นี่แหละตอนนี้เหลือ 8,000 แล้วนะครับตั้งแต่ทำคลิปรีวิวมาเนี่ยโอ้โหแบบเบืองน้ำจะจัดเลยนะฮะเดี๋ยวต้องไปฟาร์มน้ำเพิ่มมาเยอะๆเลย นี่ทุกคนหมึกทองคำนะครับหมึกยักษ์ของผมตอนนี้นะติดทองคำแล้วนะครับก็คือโชคดีมากๆเลยตอนนี้เวลอยู่ที่ เวลที่เท่าไหร่เนี่ย66แล้วนะครับนี่ไวมากครับตอนนี้11นาทีแล้วนะฮะจากตอนแรกมันจะ20นาทีนะครับเดี๋ยวเรารอให้มันเร็วตันน่าจะเหลือสักประมาณสัก5นาทีหรือ4นาทีอะไรประมาณนี้น่าจะเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูกันเลยนะฮะส่วนตัวอื่นของผมนะครับนี่ตัวพวกนี้คือตันหมดแล้วครับเวลตันหมดแล้วเวลตันนี่คือลดไปเยอะมากๆเลยนะอันนี้50นาทีนะครับส่วนตัวนี้ตัวเล็กมากนะครับมันก็จะลดน้อยหน่อยนะครับอยู่ที่ขนาดตัวด้วยนะถ้าเกิดขนาดตัวยิ่งใหญ่นะครับการลด cooldown ของ stat เนี่ยมันจะเยอะขึ้นนะครับ ดีมากๆเลยครับแต่ละตัวนะครับอันนี้ตัวเล็กตัวเล็กก็เห็นไหมอันนี้53นาทีนะห่างกันตั้ง3นาทีเนี่ยนานมากๆเลยนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูนี่ต่อครับ นี่ โตมาไหมโตมาบ้างหรือยัง ยังไม่โตเลยทุกคนดูดิ ยังไม่มีอะไรกระเตื้องออกมาเลยนะฮะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะลดน้ำเพิ่ม ปุ๊บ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  ก็แนะนำให้ซื้อกันเยอะนะครับสำหรับผลอันนี้นะครับ Flare Melon กับ Ground Pod นะเพราะมันสามารถอัปเกรดเป็นขั้นต่อไปได้นะก็คือตรงนี้นะครับนี่มันกลายเป็น Willow Berry ได้นะครับ นี่ฮะใช้2อันนี้ใช้ผลของมันนะสำหรับ Flare Melon กับ Ground Pod นะครับผม2อันนี้นะฮะก็คือเอามาอัปเกรดได้นั่นเองเพราะงั้นซื้อไว้เยอะเลยทุกคนตุนเอาไว้เลยเผื่อมันแบบว่าอนาคตเอาไปทำ quest อะไรได้นะจะดีมากๆเลยนะครับประมาณนี้ นี่ทุกคนตอนนี้นะนี่ผลโตมาแล้วครับนิดนึงแล้วนะฮะอันนึงละดอกหนึ่งอันอื่นยังไม่โตเลยเหมือนอาจจะโตทีละอันหรือเปล่านะครับแต่ไม่เป็นไรโตทีละอันก็ได้นะเพราะว่าเนื่องจากว่าเราไม่รีบอยู่แล้วนะฮะ โอเค รอไปเรื่อยๆเลยนะฮะแต่ท่านผู้ชมบอกว่าแต่ผมรีบนะครับพี่พี ก็ถ้าเกิดใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนถ้าเกิดคลิปมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะแต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีประโยชน์หรอกครับคลิปช่องพี่พีอ่ะ <laughs> ทีนี้แบบไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่นะดูเพลินๆไปเรื่อยๆนะดูแบบดูค่าเวลาไปเรื่อยๆนะครับโอเคมาลดน้ำเพิ่มเรื่อยๆปุ๊บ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  โอเคนี่ทุกคนถ้าเกิดใครทันตอนกิจกรรมนะนี่ครับเขาแจกต้น Gold Beanstalk นะครับ3ต้นเลยนะเยอะมากเลยนะครับผมก็นี่ครับเอามาวางโชว์ได้เลยนะฮะกลายเป็นต้นอะไรก็ไม่รู้สวยงามมากนะ นี่เลยสวยงามมากๆครับ โอเค ก็หน้าจอมันกว้างกว่าปกติหรือเปล่าเนี่ยใช่จริงด้วย ขอแก้ไขก่อนโอ้โหเกือบเลยทุกคน ขออภัยครับทุกคนหน้าจอกว้างกว่าปกตินิดนึงเมื่อกี้นะฮะลืมดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาเฮ้ยกดผิดอัน ว้าวกลับมานะโอเค รดน้ำเพิ่ม ซึบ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 เดี๋ยวตัดไปตอนที่มันโตเลยดีกว่าทุกคน อย่างนี้น่าจะนานเกินไปนะ นี่ทุกคนใกล้จะโตเสร็จแล้วนะครับ รออย่างตอนมืดแล้วเนี่ย <laughs> ใกล้ละใกล้ละนิดเดียวเท่านั้นนิดเดียวเท่านั้น ลดไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเอานี้สปริงเกอร์มาปักเพิ่มเติมนะฮะ basic sprinkler basic sprinkler มาเพิ่มเติม เมื่อกี้ผมลองปรับเสียงใหม่ดูนะทุกคน ผมแบบว่ารำคาญเสียงจิ๊ดจิ๊ดในวิดีโอผมดูแล้วใช่ไหมอันนี้ผมลองใหม่ดูนะครับ ไม่รู้ว่าวิดีโอนี้จะเป็นเสียงไงนะ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ก็เมื่อกี้เพิ่งปรับเมื่อกี้เลยนะ ปรับกลางคันวิดีโอเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ โอเค รอไปตอนนี้ รอมันโตนะฮะ นี่ทุกคนฟ้าเป็นใจมากนะครับ ฝนตกลงมาเลยทำให้ผมเก็บได้ไวเลยนะนี่ครับ โตไวขึ้น 50% เลยนะฮะ นี่เลยเยี่ยมเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย นี่ครับได้มาแล้วครับผมเป็น Flare Melon นะครับ เดี๋ยวผมจะปลูกเพิ่มนะครับ นี่ ผมปลูกตรงนี้เพิ่มก่อน Flare Melon นะฮะ จึ๊บ ปลูกเพิ่มไปเลยนะ เพราะว่าต้องการทำให้เขาแบบว่าให้ผลผลิตเยอะเพื่อที่ผมจะทำ quest ได้ไวๆนะฮะ แป๊บนึงนะ อยู่ไหนนี่ไง โอ้ยหน้าจอแม่งพับอีกแล้ว watering can ลดไปลดไป โอเค มาเดี๋ยวมาดูราคาดีกว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ก็คืออันนี้เป็นต้นระดับ rare นะ ราคาคงไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ไม่คาดหวังนะครับ ก็คงจะประมาณสัก5-6 หมื่นอะไรอย่างงี้นะ ก็ถือว่าเยอะนะ5-6 หมื่นนะครับ โอเคมาดูกันนะครับปึ๊บแต่ตัวนี้มันอัปเกรดได้ไงก็เลยแบบโกงหน่อยซึบ40,000ครับผม โอ้โห พี่พีนี่มันเก่งจริงเลยเดาเกือบถูกตลอดเลยนะครับทุกคน นี่ครับ อันนี้50,000อันนี้58,000นะครับ ราคาก็ไม่แย่เลยนะสำหรับต้นนี้นะทุกคน เพราะมันเป็นระดับแค่ rare นะทุกคน ก็ถือว่าราคาดีกว่าไอ้ต้นเก่าที่ผมรีวิวไปอีกนะฮะ ก็ไอ้ต้นอะไรนะคอรี่ลิลี่นะ อันนั้นเป็นระดับ legend ยังราคาแบบไม่ค่อยโหดเท่าไหร่เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะขอจบเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์นะครับ ชอบมากกด sub ไปเจอกันใหม่part หน้านะทุกคนเจอกันครับบ๊ายบายครับ เจอกันนะครับทุกคน